สวัสดีครับผม สวัสดีครับ กลับมากับเราพูดได้เต็มปากแล้วนะครับว่ามันคือชื่อรายการนี้ทำทำไม กูต้องขึ้นตัวหนังสือวะเนี่ย โอ้ยลำบากอีกไม่ต้องยังคิดไม่ออกเลย เอาเป็นว่า อี พี นี้ครับทำทำไมครับผม เราแบบว่าอยากกลับไปแสบดากอีกรอบนึงครับ เราก็เลยนึกว่าเฮ้ยเราเคยทำพริกมาแล้ว เราเคยทำนู่นทำนี่มาแล้ว แล้วก็ไปเห็นคอมเมนต์ครับ อีกคอมเมนต์หนึ่งครับเขาเมนต์ว่าพี่อยากเห็นซอสพริก เราเห็นอย่างนี้เราจัดให้เลยครับผม วันนี้ครับกับทำทำไมครับผม เราจะมาลองกินซอสพริกกันครับผม และกินเปล่าๆ หลายคนบอกว่าเฮ้ยลองกินกับนู่นกับนี่หน่อยเด็มันไม่ได้ครับ เราต้องแบบรู้ถึงแบบรสชาติเดียวๆของมันเลยว่าเฮ้ยอะไรมันคือรสชาติยังไงเว้ย เราไปแสบดากด้วยกันครับกับซอสพริกครับผมไป มาแล้วครับผมอยู่กับซอสพริกวันนี้ครับเราซื้อหาจับจ่ายกันมาห้ายี่ห้อครับผมเรามาดูทีละยี่ห้อเลยมียี่ห้ออะไรบ้างคือหนึ่งอันนี้ไม่เคยเห็นครับเขาบอกว่าเผ็ดมากยี่ห้อชื่อว่าสุขุมถ้าสุขุมพันธ์จะไม่ใช่ซอสสุขุมพันธ์จะเป็นผู้ว่านะครับนี่แล้วก็ต้องตัดหน้าเขามาอีกโอ้โหต้องทำความเข้าใจก่อนว่าซอสพริกมันมีส่วนผสมอะไรบ้างนะครับผมก็มาอ่านพร้อมกันเขาจะบอกว่าจะมีน้ำตาลน้ำส้มสายชูกลั่นพูดถึงน้ำส้มแล้วเดี๋ยวกูก็ต้องรีวิวน้ำส้มสายชูอีกเนี่ยโอ้โหเฮ้ยเอ้ยเหมือนคอมเมนต์เหมือนฆ่ากูอะเหมือนทำได้ปีเดียวแล้วตายเลยอะเข้าใจปะ <laughs> แล้วก็มีพริกขี้หนูแดงเกลือกระเทียมมีประมาณนี้ครับผมซอสพริกเนี่ยส่วนใหญ่ที่นิยมกันเลยตั้งแต่สมัยเด็กๆก็คือเราจะจิ้มหรือราดลงไปกับไข่เจียวครับโอ้โหเป็นอะไรที่แบบฟิน finale สัตว์บอกเลยแต่กล้องเราไม่เคยกินนะครับแต่กล้องเรากินแต่นี่ไข่ม้วนนี่ตื่นเช้ามากินไข่ม้วนเบคอน <laughs> คนหรูเลยคนหรูเลยแล้วก็นี่ครับผมยี่ห้อต่อไปครับผมอันนี้ก็คุ้นหน้าคุ้นตาแล้วโลโซนะครับผมโลซ่า <laughs> โลซ่าเฮ้ยโลซ่าดิซอสพริกโลซ่าก็ถือว่าเป็นยี่ห้อติดปากคนไทยครับอันนี้คุ้นเคยกันดีส่วนใหญ่ตอนเด็กๆกินยี่ห้อนี้แหละโลซ่านะครับผมอันนี้ครับผมถือว่าเป็นยี่ห้อที่แบบว่า original ที่สุดของการที่แบบของการกินซอสพริกอะศรีราชาครับผมมีการเอาไปตั้งชื่อหลากหลายครับศรีราชาซอสพริกศรีราชาล็อกเกอร์เพลงต้องมาแล้ว ดังไกลไปทั่วโลกครับใช้ซอสนี้ครับเพื่อเป็นแบบว่าเหมือนแบบเครื่องปรุงแล้วก็นี่ฮะอันนี้ก็เป็นยี่ห้อหนึ่งเป็นยี่ห้อใหม่ไม่ใหม่หรอกก็เก่าแล้วแหละยี่ห้อถ้าพูดแบบว่าเสียงยาวๆจะเป็นเหมือนของฝรั่งยี่ห้อให้ถ้าเสียงสั้นนี่ของญี่ปุ่นเลยนะยี่ห้อเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหก็เล่นคนเดียว ยอดมีคนเดียว <laughs> ตอนนี้มีคนเดียวต้องเล่นคนเดียวครับผมไฮนี่ก็เหมือนเขาทำมาสองแบบอ่ะมันจะมีแบบว่าเหมือนแบบเกรดนอกหรืออะไรสักอย่างอ่ะที่มันจะดูเหมือนหรูหราหน่อยแต่ว่าอันนี้ก็นี่ครับซอสพริกแบบเผ็ดและอันนี้ครับผมไม่เคยเห็นเหมือนกันนะครับเขาบอกว่าตาม้าบินครับนี่ฮะตาม้านะครับถ้าตาม้าขี่ใช่เลยนะตาม้านี่ของการันตีเลยถ้าเป็นม้าดำม้าแดงเนี่ยใช่เลยขี่กันอย่างนี้ <laughs> โอ้โห fake แท็กซี่ <laughs> โอ้โห fake แท็กซี่แล้วก็จะมีเนี่ยครับนบูนนะครับผมยืนอยู่ข้างหน้านบูนนบูน <laughs> ใครวะใครวะมืออาชีพตัวจริงมั่นใจเลือกใช้ม้าบินของผมครับคุณดูตัวจริงเลือกม้าดำแดงครับผม ม้าดำแดงขี่กันทั้งคืนทั้งวัน <laughs> เอาละครับผมเดี๋ยวเราจะมาลองชิมซอสพริกครับเริ่มจากนี่เลยดีกว่าสุขุมครับเดี๋ยวเราจะมาลองดูว่าซอสพริกเขามีรสชาติยังไงฮะลองดูมา โอ้โห แป๊บนึงคือมันไม่เผ็ดหรอกแต่มันลงมาเยอะเกินไงเข้าใจป่ะ <laughs> เฮ้ยอุ้ยเหี้ยเผ็ดเหมือนกันนี่หว่า <laughs> เผ็ดเหมือนกันเอาเหมือนกันเอาเหมือนกันเอาเหมือนกันขออีกนิดนึงขอขออีกทีนึง ลักษณะเด่นของซอสพริกเขาจะมีความแบบเปรี้ยวนำนะเปรี้ยวจี๊ดเค็มตามนิดหน่อยหวานเปรี้ยวก่อนแล้วค่อยหวานแล้วค่อยเค็มตามแล้วก็เผ็ดกินเปล่าๆทำไมมันเผ็ดจังวะไอ้สัตว์ <laughs> ทำไมกินกับไข่เจียวมันอร่อยวะถือว่าอยู่ในเกณฑ์รสชาติที่ดีครับผมบอกเลยว่ารสชาติคุ้นๆเหมือนพวกศรีราชานะสุขุมเนี่ยแต่มีคนบอกว่าเฮ้ยเวลากินหนึ่งยี่ห้อให้กินน้ำล้างปากได้ครับผมน้ำล้างปากไปด้วยใครอยากเป็นสปอนเซอร์น้ำเราได้เลยนะครับได้นะครับเอางี้ดีกว่าชิมยี่ห้อแรกเราอาจจะยังไม่รู้ถึงความแตกต่างเท่าไหร่เรามาชิมยี่ห้อสองครับโลโซครับผมโลซ่าดิวะเฮ้ยโอ้โหตากล้องช้า แล้ววันนี้แล้ววันนี้พี่เสกมันมาเล่นข้างๆด้วยเดี๋ยวโดนตบ <laughs> มือไวด้วยพี่เสกไอ้เหี้ยรองเท้ายังคว้าตีพี่น้อยแล้วสลบเลย
เป็นรองเท้านะคะ เดินเข้ามานี่คือคุณน้อยวงพลูและนี่ก็คือและนี่ก็คือและนี่ก็คือ
โลซ่าครับไม่ใช่โลโซเดี๋ยวเราจะลองชิมดูว่าจะมีความแตกต่างไหม กระดกอย่างกับน้ำส้ม แตกต่างอย่างเห็นได้ชัดครับยี่ห้อนี้กับยี่ห้อนี้บอกเลยว่าไม่เผ็ดโลซ่าไม่เผ็ดไม่เผ็ดเท่าอันนี้แต่ด้วยความอาจจะด้วยความที่เราหยิบเผ็ดมากเผ็ดน้อยมาด้วยแหละว่านะสิ่งที่แม่งต่างกันเลยว่าแม่งคือแบบเหมือนไอเนี่ยแม่งจะฉุนพริกมากกว่าไอ้นี่เหมือนซอสเด็กอ่ะเออเหมือนซอสเด็กอ่ะเนี่ยเหมือนซอสเด็กเลยกินแล้วไม่ค่อยแบบไม่ค่อยมีรสชาติเท่าไหร่นะฮะต่อไปครับเดี๋ยวเราจะลองมาชิมอันนี้ดีกว่ายี่ห้อมาตะไปเลยซอสพริกศรีราชาพูดถึงศรีราชาแล้วชาล็อกเกอร์ต้องมาเลยชอบจริง เอาละครับศรีราชาพาณิชย์นะครับคือชื่อเต็มของเขาเดี๋ยวเราจะมาลองชิมดูว่าเขายังอร่อยเหมือนเดิมไหม โอ้ยเหี้ยกระดกเป็นลีโอเลย มีมะขามเปรี้ยวหน่อยนะชัดเลยอืมบอกเลยว่ารสชาติเขายังแบบว่าคงมาตรฐานครับคือตอนนี้คิดถึงไข่เจียวฟูๆนะโอ้โหราดเหี้ยราดซอสพริกเข้าไปนะโอ้ยเหี้ยเบาหวานโอ้โหกินทั้งวันยี่ห้อต่อไปครับยี่ห้อไฮไฮไฮนะครับผมก็เขาบอกว่าไฮรุ่นนี้เป็นรุ่นที่เผ็ดมากเดี๋ยวเราจะมาดูว่ามันเผ็ดมากขนาดไหนนะฮะจะมีอะไรแสบดากไปกว่าสุขุมหรือเปล่าวันนี้สุขุมแม่งมาแรงเดี๋ยวลองดูครับกับซอสไฮ ยี่ห้อไฮหลังจากกินไปแล้วผมว่าเชี่ยแม่งอร่อยว่ะถ้าผมจำไม่ผิดรู้สึกซอสยี่ห้อนี้ป่ะที่แบบอยู่ในตามพวกแบบพิซซ่าอะไรพวกเนี้ยเฮ้ยเชี่ยซอสแม่งอร่อยมากเลยอะแม่งเหมือนกลมกล่อมอะพูดแล้วเหมือนหาว่าเชียร์พูดเหมือนแล้วเหมือนเชียร์เขาไงไม่รู้แต่อร่อยครับอร่อยมากถ้าแบบว่าเผ็ดแบบผู้ดีอะจะเป็นซอสไฮแต่ว่าถ้าแบบเหมือนเราเจียวไข่ที่บ้านแล้วแบบเราเจียวเองแล้วอยากราดซอสพริกนะเป็นผมผมจะซื้อนี่มากินสุขุมพันธ์เฮ้ยไม่ใช่สุขุมพันธ์เลยเหี้ย <laughs> สุขุมพันธ์ชื่ออันนี้สุขุมครับ โอ้น้ำท่วมปุ๊บร้องไห้เลย <laughs> โอ้น้ำท่วมปุ๊บร้องไห้เลยเราบางอ่ะ <laughs> เราบางดิไปร้องสิคือตอนนี้ให้ผมเลือกนะผมเลือกสองยี่ห้อนี้เลยเพราะว่าแม่งแบบรสชาติอ่ะมันจะคล้ายๆกันเว้ยแต่มันจะฉีกไปตรงแบบว่ายี่ห้อไหนแม่งจะแบบว่าเหมือนทำความเผ็ดกับความแบบกลมกล่อมของเปรี้ยวหวานเค็มอ่ะได้ดีที่สุดอ่ะนั่นแหละแม่งคืออร่อยและไอไฮส์เนี่ยไฮส์ไฮส์ accent accent ไอยี่ห้อไฮนะครับก็ทำออกมาได้ดีมากทำดีมากๆอ่ะเอางี้ดีกว่านี่ครับมาเด้ากันนะครับผมยี่ห้อนี้มาบินมาบิน <laughs> มาไม่ได้เห็นม้าไม่จะไปอย่างนั้นตลอดเลยไว้เหี้ยเดี๋ยวเราจะมาลองชิมว่าถือว่าเป็นยี่ห้อใหม่นะโอ้ยแล้วมันทำม้าเหมือนม้าแดงด้วยนะทำไมไม่ทำม้าดำลงไปด้วยวะเออเนี่ยแล้วมีผู้การผู้การต๋องเหรอวะ <laughs> เนี่ยมีผู้การต๋องยืนอยู่ข้างหน้าด้วยอ๋อโอ้โหไอ้เหี้ยกูไม่เราไม่รู้จักได้ไงวะเชฟเคน MasterChef Thailand นะฮะใครอ่ะ <laughs> ใครวะแต่ผมเคยเห็นอยู่เพราะว่าผมเคยดู MasterChef Thailand อยู่อ๋อคนนี้นี่เองอู้นึกว่าจ่าต๋องไม่ใช่เนอะไม่ใช่จ่าต๋องนะโอเคครับเดี๋ยวเราจะมาชิมซอสพริกของผู้การต๋องกันดูนะครับผมลองดู ขออีกที บอกเลยว่ายี่ห้อของผู้พันต๋องเนี่ยยังสู้สียี่ห้อนี้ไม่ได้นะฮะในความรู้สึกผมนะมันไม่เชิงชื่อแต่ว่ามันบอกไม่ถูกอะเพราะว่ารสชาติมันจะเหมือนเหมือนกันหมดเลยเว้ยมันจะต่างแค่นิดเดียวเลยถ้าใครลองบ้าบอแบบผมแล้วก็ซื้อมาสักสี่ห้ายี่ห้อกินเนี่ยกินแบบว่าเรียงกันเลยแม่งจะรู้เลยว่าแม่งต่างกันเว้ยเดี๋ยวเอาอย่างนี้ดีกว่าเนื่องจากรสชาติมันเหมือนเหมือนกันครับเดี๋ยวเราจะเทรวมทั้งห้ายี่ห้อดีกว่าฮะแล้วก็เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าถ้าผสมกันแล้วมันจะแสบดากขนาดไหนเราจะกินซอสพริกครับห้ายี่ห้อครับผมแต่ว่าเราจะไม่ทำการเทใส่อะไรทั้งสิ้นเราจะ mix กันในปากเลยครับ mix กันในปากเลยชิลๆครับผมยี่ห้อแรกครับผมเริ่มกันเลยกับยี่ห้อสุขุมครับ อืม ทำทำไม <laughs> เอาตรงนะทำทำไมเนี่ยทำทำไมอีฟ <laughs> เอาอีกแล้วทำทำไมไอ้เหี้ยเอ้ยรสชาติก็ไม่ได้รู้เหี้ยอะไรเลยสัตว์แม่งคือผสมกันแล้วแม่งก็คือซอสพริกอ่ะคุณผู้ชมแต่ว่าพอกินแยกกันครับบอกเลยว่ามันมีความแตกต่างครับส่วนคุณผู้ชมจะชอบกินอะไรหรือไม่ชอบกินอะไรนั้นนะครับก็แล้วแต่คุณผู้ชมจะตัดสินกันเอาเองหรือว่ามียี่ห้ออื่นก็เขียนแนะนำกันมาได้ในใต้เม้นต์นะครับก็วันนี้ครับกับซอสพริกของเราครับกับที่ซื้อหามาครับเป็นจำนวนห้ายี่ห้อนะครับผมแล้วก็ mix กันในปากห้ายี่ห้อผมบอกเลยว่าไม่ได้เหี้ยเลยเลยครับ <laughs> ไม่ได้สาระไม่ได้เหี้ยไม่ได้รู้ส้นตีนเลยเลยเหมือนเดิมครับทำทำไมไอ้เหี้ยทำทำไมก็ฝากด้วยกันครับฝากกด subscribe ด้วยนะครับผมกับคลิปของเรานะครับซึ่งผมบอกเลยว่าแต่ละครั้งที่ทำเนี่ยมันใช้ทุนตัวเองเว้ยแล้วก็ตอนนี้ผมไม่รู้ว่าจะดันทุลังทำไปได้อีกนานสักแค่ไหนนะครับ <laughs> โอ้โหก็ฝากทุกคนกด subscribe ด้วยแล้วกันนะครับผมจะร้องไห้เหี้ยอยู่บ้านยังเปลืองเงินชิบหายเลย <laughs> คลิปเหี้ยอะไรวะเนี่ย <laughs> หรือว่าใครอยากสนับสนุนเรานะครับผมโอนเงินมาได้ที่โอ้โหเหี้ยมันขอเงินเลย จะเอาเงินไปทำโรงพยาบาลไง ฝากดูกันเยอะๆคอมเมนต์กันมาได้เหมือนเดิมครับผมรักทุกคนครับผมอ่านทุกคอมเมนต์ครับโอเคครับผมเดี๋ยวเจอกัน อี พี หน้าครับ อี พี นี้กับซอสพริกครับผมกูแสบท้องมากเลยเอาความตรงทำทำไมไอ้เหี้ยโอเคครับผมสวัสดีครับไปแล้วครับ